ชิรสิทธาจารย์ เจ้าคณะภาค 15 เจ้าอาวาสวัดคลองวาด สองขออาราธนาพระราชภาวนาวชิราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม สามขออาราธนาพระราชวชิรานุสิทธิ์ เจ้าคณะจังหวัดราชบุรี สี่ขออาราธนาพระราชสิริวัฒน์ เจ้าคณะจังหวัดราชบุรีธรรมยุทธ์ ห้าขออาราธนาท่านพระครูอัมพวันภัทรคุณ ในนามผู้แทนพระสังฆาธิการผู้รับการอบรม หกขออาราธนาท่านพระครูสุภัทรญาณวินิต เจ้าคณะอำเภอปากท่อ 7ขออนุญาตอาราธนาท่านพระครูปลัดอิทธิวัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอปากท่อรูปที่2ลำดับที่8ขออนุญาตเรียนเชิญนายพุทธพงศ์สุริยะสิงห์รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี9ขออนุญาตเรียนเชิญนายบุญเชิดกิติธรางกูล รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ10ขออนุญาตเรียนเชิญนางสาวสะอาดพิมพ์สมบูรณ์ นายอำเภอปากท่อ และ11ครับขออนุญาตเรียนเชิญนางพนัสนันท์ฉัตรธนาภักดิ์สิริ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดราชบุรีครับ ครับและในลำดับนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญนายบุญเชิดกิติธรางกูล รองผู้อำนวยการ ปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้กราบนมัสการถวายรายงานเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
กราบนมัสการเจ้าพระคุณสมเด็จ ผู้เป็นองค์ประธานที่เคารพอย่างยิ่ง พระเถรานุเถระที่เคารพทุกรูป เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติราชการแทน ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ที่เคารพทุกท่านครับ เกล้ากระผมนายบุญเชิด กติธรางกูลรองผู้อำนวยการปฏิบัติราชการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในนามของพระสังฆาธิการผู้เข้าร่วมโครงการ และในนามของพุทธศาสนิกชนที่อยู่พร้อมกันณที่แห่งนี้ รู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่เจ้าพระคุณสมเด็จได้โปรดเมตตามาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมสัมมนา ถวายความรู้แด่พระสังฆาธิการระดับเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสและผู้ช่วยเจ้าอาวาสประจำปีงบประมาณ 2568 ซึ่งเป็นรุ่นที่ 48 ฝ่ายมหานิกาย ในระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 มกราคม 2568 ในวันนี้ นับเป็นขวัญและกำลังใจแด่พระสังฆาธิการ ตลอดถึงบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกรูปทุกคน กระผมขออนุญาตถวายรายงานโดยสังเขปดังนี้ สถาบันพระสังฆาธิการเป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ จัดตั้งขึ้นตามมติมหาเถรสมาคมตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2534 เพื่อเป็นสถานศึกษาทางพระพุทธศาสนา ฝึกอบรมพระสังฆาธิการและบริการทางวิชาการเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพของบุคลากรทางศาสนา โดยมหาเถรสมาคมได้เห็นชอบหลักสูตรที่ใช้ในการถวายความรู้แด่พระสังฆาธิการ จากอดีตจนถึงปัจจุบันมีพระสังฆาธิการที่เข้ารับการถวายความรู้ในระดับเจ้าอาวาสจำนวน 47 รุ่น และระดับเจ้าคณะตำบลจำนวน 26 รุ่น ในการนี้มหาเถรสมาคมได้มีมติที่ 926/2567 เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 เห็นชอบให้ดำเนินโครงการประชุมสัมมนาถวายความรู้แด่พระสังฆาธิการระดับเจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาส และผู้ช่วยเจ้าอาวาส ประจำปีงบประมาณ 2568 รุ่นที่ 48 ฝ่ายมหานิกาย ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 มกราคม 2568 จำนวน 108 รูป ในการนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้รับความเมตตาจากเจ้าพระคุณสมเด็จ มาเป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งเจ้าพระคุณสมเด็จได้ โปรดเมตตาเป็นอย่างยิ่งเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้เข้ารับการอบรมและประชุมสัมมนาในคราวครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว เกล้ากระผมขออาราธนาเจ้าพระคุณสมเด็จได้โปรดเมตตา กล่าวเปิดการประชุมสัมมนารวมถึงให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมพิธีเพื่อเป็นสิริมงคลสืบไป ขอกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
ท่านพระเถรานุเถระ และพระสังฆาธิการที่เข้าร่วมประชุมทุกรูป เจริญพร นายบุญเชิดกิติธารางกูล รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ นายพุทธิพงศ์สุริยะสิงห์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี คณะผู้บริหารข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ในนามมหาเถรสมาคม ได้มอบหมายให้กับผมมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการประชุม สัมมนาและถวายความรู้ แด่พระสังฆาธิการ ระดับเจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาส และผู้ช่วยเจ้าอาวาส รุ่นที่ 48 ในวันนี้ ทั้งพระสังฆาธิการ คือพระภิกษุผู้ดำรงตำแหน่ง ทางการปกครอง และเจ้าอาวาส ถือเป็นพระสังฆาธิการ ในระดับต้นที่มีความสำคัญ และเป็นตำแหน่ง ที่สำคัญอย่างยิ่ง ต่อการบริหารงานคณะสงฆ์ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม ดังนั้น เจ้าอาวาสจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจ ในหน้าที่ และอำนาจของตน ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 เอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัย เคร่งครัดต่อกฎหมาย กฎระเบียบ คำสั่ง ประกาศ และมติมหาเถรสมาคม เพื่อนำไปบริหารในตำแหน่งเจ้าวาด ได้อย่างถูกต้อง ไม่เสียหายต่อตนเอง และหมู่คณะ มหาเถรสมาคม ได้ให้ความสำคัญ ของการพัฒนาพระสังฆาธิการ มาอย่างต่อเนื่อง จึงได้มอบให้ สำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ จัดประชุมพระสังฆาธิการทุกปี โดยใช้หลักสูตร ตามที่มหาเถรสมาคมเห็นชอบ และจะมีการปรับปรุงหลักสูตรอยู่เป็นระยะระยะ เพื่อให้มีความเหมาะสม และทันต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน ที่มีการเปลี่ยนแปลงไป และเพื่อให้พระสังฆาธิการระดับเจ้าวาส มีความรู้ และเข้าใจ ด้านการบริหาร และการจัดการวัด สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ ตามภารกิจของคณะสงฆ์ ทั้ง 6 ด้าน ให้มีประสิทธิภาพในฐานะผู้นำ ทางการปกครองคณะสงฆ์ ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมโดยรวม เสริมสร้าง ให้วัดเป็นศูนย์กลาง ของสังคมไทย และให้การประสานงานกิจการของคณะสงฆ์ กับหน่วยงานราชการเกิดความคล่องตัว และมีประสิทธิภาพ ตามยุทธศาสตร์และแผนงานพื้นฐาน ด้านการพัฒนา และที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ก็เพื่อให้พระสังฆาธิการ ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ เสนอปัญหาในการปกครอง ข้อสงสัยต่างๆ เพื่อแสวงหาวิธีป้องกัน และการแก้ไขปัญหา ของการบริหาร จัดการ กิจการพระพุทธศาสนา ทั้งในปัจจุบัน และอนาคตร่วมกัน ทั้งนี้ ขอให้ทุกท่านที่เข้ารับการอบรมในวันนี้ ช่วยกันทำรงรักษาพระพุทธศาสนา ได้มีความมั่นคงยั่งยืนสืบต่อไป บัดนี้ได้เวลาที่สมควรแล้ว ขอเปิดการประชุมสัมมนา และถวายความรู้ แด่พระสังฆาธิการ ระดับเจ้าวาด รองเจ้าวาด และผู้ช่วยเจ้าวาด รุ่นที่ 48 ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัย ดลบันดาล ให้ทุกท่าน มีความร่มเย็นเป็นสุข ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน สมดังที่ประสงค์ทุกประการเทอญ
ครับนับเป็นมงคลยิ่งแล้วนะครับในโอกาส ครับและในโอกาสอันเป็นมงคลนี้นะครับเกล้าขอประทานอนุญาตเจ้าพระคุณสมเด็จผู้เป็นประธานสงฆ์ ได้โปรดเมตตาบันทึกภาพหมู่เป็นที่ระลึกกับพระมหาเถระพระเถรานุเถระและท่านผู้มีเกียรติโดยแบ่งเป็นชุดดังนี้นะครับชุดที่หนึ่งขอกราบ เพื่อความ รวดเร็วนะครับ ลำดับต่อไปนะครับขออาราธนาพระสังฆาธิการผู้รับการถวายความรู้แถวที่1และแถวที่2เลยนะครับเป็นชุดที่2นะครับในส่วนชุดที่3จะเป็นชุดแถวที่3ที่4 1 2ก่อนนะครับขออนุญาตแถวที่1ที่2ก่อนครับ
แถว3กับ4นั่งก่อนนะครับ
3กับ4ขอนิมนต์นั่งก่อนนะครับ
นี่แถว2นะครับ พอครับ พอครับสอง แถว แถวละแถวละ
สองแถวยาว
เอาคือสี่ชุดใช่ไหมครับหรือยาวสองชุด สองแถวนี่สองแถวนี่ครับ
ขออนุญาตนะครับ ความเข้าใจคลาดเคลื่อนนิดหนึ่งนะครับ <laughs> ขออนุญาตแถวที่3ที่4นะครับแถวที่3ที่4เพิ่มอีกครับผม
เพิ่มอีกหน่อยครับ
เพิ่มครับขออนุญาตกราบนิมนต์ครับผม
ข้างล่างก็ได้นะครับ ข้างล่างนะครับ ข้างบนจะเต็มนะครับจะดันขึ้นไปมีคนข้างล่างครับแถว3แถว4ข้างล่างนะครับ
ว่าสี่แถวไม่ได้ ถ้าสองแถว
กำลังสวยพอดีครับ
ลำดับต่อไปนะครับอีก4แถวขอกราบนิมนต์ได้เตรียมความพร้อมครับ
5 6ด้านบนนะครับ7 8ด้านล่างนะครับ
แถวที่5ที่6นะครับกราบนิมนต์ด้านบนนะครับคือเวที แถวที่7ที่8นิมนต์ด้านล่างนะครับ
พร้อมแล้วมองกล้องนะครับอาจารย์
ครับหนึ่งสองสาม ถอยหลังนิดนึงครับ เรียบร้อยครับผมครับ
อันนี้มองกล้องแบบนี้ สามแถวครับสามแถว
ครับขออนุญาตครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม ครับครับหนึ่งสองสาม ครับ